ส่งเสริมยูทูบเบอร์
ก็สวัสดีครับ อันนี้เป็น special นะครับ เบื้องหลัง
มุมอาหาร
แม่ครัวของแม่ครัว
มุมอาหารแม่โคเจ้า
นี่มุมลือเจ้า
นะครับ
อร่อย
นี่มุมลือ
มุมลืม
ยำไก่ใส่ยำไก่
ยำไก่เจ้ายำไก่
อ๋อ อันนี้
มาไทยไปเราไปด้วย
ยำไก่เมือง
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ
หนึ่งเมนูนี่
เจ้า
special
ต้ม
อันนี้ต้ม
เออ
ต้มฟัก
ฟักใส่
ต้มมะฟักใส่
ใส่หมู
ต้มฟักใส่หมูซ้ำแจน
หมู
ครับ
ใส่ขาหมู
นั่นยำไก่
อันนี้ยำไก่เจ้า
ยำไก่ อันนี้เป็นอันนั้น
ยำไก่ปุ้นเราสิ
เจ้า
เมนูพื้นเมืองเนาะเมนู
เจ้าเมนูพื้นเมืองเจ้าอันนี้ยำไก่เด้อเจ้าเด้
จะมี
อ
เฉพาะภาคเหนือนะครับ
เจ้า
อันนี้ยำไก่นะครับ
ยำไก่ อร่อยเจ้าอร่อยเจ้า
นะ แม่ครัวการันตีอร่อยแน่นอน
เชิญเชิญเชิญมาชิมนะเจ้า
นะครับ
จ้า
มีการหมันลือเจ้า
เออ
อ๋อ
วันนี้
มีเฉพาะของลือ
อาหารประเภทไทยเหนือไทยลือ
ได้เลยได้เลย
ใช่ลือ ใต้ลือ
เจ้าเจ้า
ใต้ลือคือชาวลือนะครับ
เออชาวลือชาวลือ
ชาวลือใต้แปะใต้แปะใต้คือลือนะครับ เนี่ยครับ
เอาในมือได้
จะมีความพิเศษนะครับ วันนี้เขาจะมี เป็น นี่ครับเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นด้วยนะครับ ก็วันนี้เขาจะมีพิธีเปิดด้วยนะครับ ประมาณร่วมๆ100 เมตรกว่าๆเกือบ200ได้นะครับ เดินไปเที่ยวได้ นะครับ
เออก็เปลี่ยนโก้
เป็นจุด checkpoint นะครับ เป็นจุดถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
ถ่ายรูปกันอยู่จัดแถวค่ะ
จัดแถวกันอยู่นะครับ
วันนี้เสียงที่เลย
ช่องลื้อเนอสูครับ เป็น YouTube
ช่องอะไรคะ ช่องอะไรคะ
ช่อง ลื้อเนอสู
เออ ลื้อเนอสู
ครับ
โอ้ฉันก็เป็นลื้อเนอสู
ครับนี่ครับ
ลือเนอ อันนี้กะหล่ำค่ะ
กะลอมเนอซู
กะหล่ำจุนลือเนอเจ้า
เออ
ค่ะ
ครับก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ
กะหล่ำจุนลือเนอเจ้า
สวัสดีครับ